อันดับแรกนะครับ เราเปิดโปรแกรมเลยนะครับ Adobe Photoshop ซี เอส ที นะครับ เปิดไฟล์ New เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรครับ ซี เอ็ม ตั้งความกว้างเท่ากับ ห้า เซนติเมตร ความสูงเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งถ้าต้องการปุ่มใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็ลดขนาดได้นะครับ ที่ Color Mode ให้เป็น อาร์ จี บี Color Background Content นี้ให้เป็น Transparent โอเคครับ ปุ่มของเราจะมีขนาดเท่านี้นะครับ มาที่ Move Tool เอาคลิกเลือกที่ Gradient Tool นะครับ คลิกที่ Gradient Tool นะครับ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนค่าสีให้เปลี่ยน Opacity เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิกตรงกลางแผ่นสีนะครับ คลิกถังสีเพื่อเปลี่ยนสีนะครับ คลิกสี เลือกสีที่ต้องการ โอเคครับ สีอีกด้านหนึ่ง คลิกถังสีแล้วก็เปลี่ยนสี เลือกสีที่ต้องการ โอเคครับ ตรงกลาง คลิกถังสีตรงกลาง ถ้ามันไม่มีนะครับ ให้คลิกข้างนอกหนึ่งที สีก็จะออกมา แต่ถ้าไม่ต้องการแล้ว เราก็คลิกสีค้างไว้แล้วก็โยนเข้าไปในกองครับ ในแถบสี คลิกสี เปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีขาว ก็มุมตรงนี้สีขาวครับ โอเคครับ ปรับเปลี่ยนตามความพอใจนะครับ จากนั้นก็โอเค ปาดสีลงบนปุ่มของเรานะครับ พื้นที่จะทำเป็นปุ่ม หลังจากนี้แล้วเราก็มาที่ Move Tool ครับ มาคลิกที่ Layer Style เลือก Bevel and Emboss นี่นะครับ เปลี่ยนสไตล์ให้เป็น Emboss นะครับ ไซส์ให้ดึงไปเท่ากับ สิบ นะครับ สิบ หรือว่าจะพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้ครับ เอาได้ปุ่มแล้วก็โอเคครับ พิมพ์ตัวหนังสือนะครับ คลิกตัว T ตัว T นะครับ คลิกนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ เอาฟอนต์ที่สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ เค เอส ก็ได้หรือ พี เอส แอล ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ ทำการใส่ไว้นะครับ พี เอส แอล พันพิราชครับ เปลี่ยนสี เป็นสีที่เราต้องการครับผมจะใช้สีน้ำเงิน พิมพ์ลงไปเลยนะครับคลิกหนึ่งทีแล้วก็พิมพ์ลงไปครับ ปุ่มแรกนะครับคือปุ่มออกจากโปรแกรม สังเกตว่าตัวหนังสือจะเลยนะครับเราก็คลิกที่ Move Tool ไปที่ Edit Free Transform หดตัวหนังสือ ครับ ปรับให้มันพอดีกับปุ่มนะครับ แล้วก็ Enter สร้าง Layer Style ให้กับตัวหนังสือ ไปที่ Bevel and Emboss เปลี่ยนเป็น Emboss ครับถ้าต้องการตัวหนังสือนูนก็ Up นะครับถ้าต้องการให้ตัวหนังสือจมลงในปุ่มก็คลิก Down นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ผมจะเอา Up นะครับ ปรับ ความหนาของตัวหนังสือได้นะครับความสูงของตัวหนังสือ ครับผมจะเอาประมาณสักเจ็ด เสร็จแล้วก็โอเคครับ ตอนนี้ได้หนึ่งปุ่มแล้วเราก็ทำการเซฟเอาไปใช้งานนะครับ Save for Web ครับเซฟเลยนะครับ เอาไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะครับผมจะเก็บไว้ในไดดี นะครับตั้งโฟลเดอร์ใหม่ว่า ปุ่มนะครับ ปุ่ม Open จากนั้นปุ่มแรกให้เป็นนามสกุล GIF นะครับ GIF GIF ปุ่มแรกนี้จะตั้งชื่อว่าปุ่มออกจากโปรแกรม เซฟเลยครับ แล้วก็โอเคครับ ครับ เราได้หนึ่งปุ่มแล้วนะครับ ตรงนี้มาดูที่ layer มันมีเอฟเฟกต์ซึ่งมันยาว จะทำงานจะลำบาก เราก็หดขึ้นไปนะครับ หดเอฟเฟกต์ขึ้นไป เหมือนกับ layer หนึ่งก็เหมือนกัน หดเอฟเฟกต์ขึ้นไปนะครับ เราจะทำการสร้างปุ่มสีนะครับ คลิกที่ layer หนึ่ง คลิก layer หนึ่งนะครับ มาที่ Adjustment Layer นะครับ เราจะเปลี่ยนสีนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ Saturation คลิกครับ คลิกตรง Color Size นะครับ ข้างบนนี้คือเปลี่ยนสีนะครับ เราต้องการให้ปุ่มเป็นสีอะไร ส่วนข้างล่างนี้คือความสว่างของสีนะครับ สว่างของสี ส่วนข้างล่างคือความเข้มของสี เราจะเอาสีเข้มสีจางนะครับ อันนี้จะสีสดใส หรือว่ามืดยังไงนะครับ แล้วแต่เรานะครับ ปรับ ตรงนี้เราก็เลื่อนหาสีที่เราต้องการว่าเราจะใช้สีอะไร ผมจะเข้มหน่อยครับ ปรับได้นะครับ เอาสีอะไรก็ได้นะครับ ปรับได้ครับ เมื่อได้สีถูกใจแล้วก็โอเคนะครับ โอเคแล้วเราก็เซฟเลยครับ Save for web เซฟเป็นปุ่มออกจากโปรแกรมสี เซฟเลยครับ โอเค ต่อไปเราจะทำปุ่มต่อไปนะครับ ก่อนอื่นจะทำปุ่มต่อไปเราต้องคลิกลูกตาออกก่อนครับ คลิกลูกตาที่เอฟเฟกต์สีจะกลับมาที่เดิมนะครับ คลิกปุ่ม คลิก layer ออกจากโปรแกรมนะครับ คลิกตัว T เอาเมาส์ไปวางไว้ที่ตัวมอม้านี่นะครับ แล้วก็คลิก จากนั้นก็ลบ ลบตัวหนังสือออกไป ปุ่มต่อไปก็คือปุ่มเมนูหลักนะครับ คลิกที่ Move Tool ขยายนะครับ ขยายก็ใช้ Edit Free Transform ขยายให้พอดีนะครับ พอดีนะครับ ใช้ศรเลื่อนในคีย์บอร์ดได้นะครับ เสร็จแล้วก็ Enter ครับ เซฟเลยครับ Save for Web ทำการเซฟ เราก็ตั้งชื่อว่าเมนูหลัก Save โอเค ต่อไปเราจะทำเป็นเมนูหลากสีเราก็คลิก ตาตรงนี้นะครับ คลิกตาปั๊บ มันก็เป็นสีแล้วนะครับ เราก็ง่ายดี Save for Web เลยครับ Save เป็นเมนูหลากสี ครับ Save นะครับ Save โอเคครับ ต่อไปเราจะทำปุ่มต่อไป แล้วก็คลิกตา สีนี้ออกครับ ก็จะเป็นสีตามเดิม เราก็จะเป็น จากเมนูหลักก็จะเป็น ปุ่มคำชี้แจงนะครับ ครับปุ่มคำชี้แจงก็ คลิกที่ Move to ขยับที่คีย์บอร์ดนะครับ ให้อยู่ตรงกลางครับ จัดให้ดีนะครับ ให้งาม ก็ Save for Web Save นะครับ คำชี้แจง Save โอเค ทำเป็นปุ่มคำชี้แจงสีก็คลิกเพียงคลิกตานี้ออกมาครับ ตาที่ layer ออกมานะครับ เราก็ save เลยนะครับ Save for Web Save คำชี้แจงสี ครับ save เลยนะครับ ต่อไปเราทำปุ่มต่อไป คลิกลูกตาออกนะครับ คลิกตัว T ปุ่มผู้จัดทำ ครับ คลิกตัว T ใช้ศรเลื่อนนะครับ หาจุดที่เหมาะสม Save for Web Save ผู้จัดทำ Save เลยครับ คลิกตาออก Save for Web Save ผู้จัดทำสี Save โอเค ต่อไปคลิกตาออกนะครับ ปุ่มต่อไป คือปุ่ม บทเรียน ครับบทเรียนมาที่ Move to ขยับ อยู่ตรงกลางๆนะครับ ให้สวยงาม ไฟล์ Save for Web Save บทเรียน Save ครับ โอเค คลิกตาออกนะครับที่ layer Effect Save for Web Save บทเรียนสี Save โอเค ต่อไปคลิกตาออกนะครับ ปุ่มต่อไปปุ่ม แบบทดสอบก่อนเรียน สังเกตว่ามันจะเลยออกไปก็ไม่เป็นไรนะครับ มาที่ Move to นะพิมพ์เสร็จแล้วก็มาที่ Move to นะครับ เราลดขนาดของมันที่ Free Transform ครับหดลงไปนะครับ ครับหดแล้วครับ Enter Save for Web นะครับ Save แบบทดสอบ ก่อนเรียนสี ทดสอบก่อนเรียนธรรมดาก่อน คลิกลูกตาออก Save for Web Save Save โอเค ต่อไปปุ่มสุดท้าย ก็คือปุ่มทดสอบ หลังเรียน Save Save ครับ แบบทดสอบ หลังเรียน คลิกนะครับ Save for Web Save ครับ ตอนนี้เราก็จะได้ปุ่มตามที่เราต้องการนะครับ ลองดูนะครับ ปุ่มที่เราต้องการก็คือปุ่ม ดูนะครับ ปุ่มหยุดสุดท้ายสุดอันนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้เราก็จะได้นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดชุด ครับ ก็ พร้อมที่จะนำไปประกอบเป็นปุ่มต่อไปนะครับ